เนี่ยครับ งบประมาณของผมก็ใช้อยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ ชึกเดียวนะครับ
สวัสดีครับผมปุ้ย Mr.Puy นะครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับรายการช่างสามัญประจำบ้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาซ่อมนะครับมอเตอร์ไซค์ให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับ
โอเคครับภารกิจวันนี้ของผมก็คือนี่นะครับจะมาซ่อมนะครับรถประจำตำแหน่งของผมนะครับผม อาการของมันก็คือตอนเช้าๆนะครับสตาร์ทไม่ค่อยอยากจะติดนะครับต้องกดแช่นานมากเลยนะครับ แล้วก็เมื่อ สองสาม วันมานี้ผมได้จอดนานนะครับ จอดไว้ สองสาม วันเลยนะครับผมแล้วก็เกิดอาการสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ เนี่ยครับ กดแช่เท่าไหร่ก็ไม่ติดนะครับผมอาการแบบนี้นะครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะทำการตรวจเช็คพวกระบบหัวเทียนกับจ่ายเชื้อเพลิงก่อนนะครับแต่อันดับแรกเดี๋ยวลองดูที่หัวเทียนก่อนนะครับผมเพราะว่าคันนี้ก็สิบกว่าปีแล้วครับยังไม่เคยเปลี่ยนหัวเทียนเลยไม่รู้ว่าหัวเทียนบอดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมพร้อมกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาถอดเช็คหัวเทียนกันครับผมก็ คันนี้ก็เป็น Honda Click นะครับ Honda Click i นะครับผม หัวเทียนก็จะอยู่ ถอดตัวนี้ครับถอดชุดสีตัวนี้ออก เมื่อเราถอดฝาครอบออกเราก็จะเจอกับตัวนี้นะครับเสื้อสูบอันนี้ก็จะเป็นเสื้อสูบนะครับรู้สึกว่า น่าจะ ฝาสูบนี้นะครับ น่าจะมี รั่วแล้วนะครับ ตามอายุครับผมเกณฑ์อาจจะเสื่อมแล้วนะครับผมมีน้ำไอน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเริ่ม ซึมออกมาแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาถอดหัวเทียนมาเช็คกันดีกว่าครับผมนี่หัวเทียนจะอยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับหัวเทียนจะอยู่บริเวณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราผมจะถอดหัวเทียนออกมาเช็คก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดนะครับตัว ปลั๊กหัวเทียนออกก่อนครับ ถอดออกนะครับ นี่หัวเทียน เราก็ใช้บล็อกเนี่ยนะครับบล็อกที่เขาแถมมากับรถนี่แหละครับถอด ก็ สวมเข้าไปครับ จากนั้นผมจะใช้ไขควงนะครับนี่ถอดด้ามออกแล้วก็ หมุนนะครับหมุน ทวนเข็มนะครับ ทวนเข็ม จะถอดยากนิดนึงนะครับเพราะว่า มันอยู่ในซอกนะครับผม ออกแล้ว อ่ะ ออกแล้วครับตัวนี้ตกมาละ นี่คือสภาพหัวเทียนนะครับดูนะครับ หัวนี้น่าจะสิบปีแล้วนะครับผม มันก็ดูนะครับมีคราบนะครับเขม่า นี่แหละครับผมว่าไอ้เขม่าเนี่ยแหละครับก็จะทำให้ไฟมันออกไม่ดีนะเดี๋ยวเราลองเช็คไฟนะครับผม วิธีเช็คก็ ปลั๊กหาย <laughs> ปลั๊กหัวเทียนหายครับ ผมจะเสียบหัวเทียนเข้าไปนะครับ แล้วผมจะ เอาหัวเทียนนะครับจ่อไปที่ที่ส่วนที่เป็นโลหะของรถนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ระวังนะครับอย่าไปโดนนะครับตอนที่เรากดสตาร์ทนะครับไฟมันแรงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกุญแจแล้วลองดูนะแล้วลองสังเกตดูนะครับว่ามีประกายไฟไหม อ่ามีนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็ระวังนะครับผมไฟแรงนะครับมันกระตุกนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับเดินไม่สะดวกมันเลยไม่ติดนะเดี๋ยวผมจะทำการใช้กระดาษทราย ลองขัดนะครับทำความสะอาดเขม่าดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวลองขัดดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่า ขัดแล้วใส่เข้าไปแล้วมันติดก็แสดงว่าตัวนี้เป็นที่หัวเทียนนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะซื้อหัวเทียนใหม่มาไว้เปลี่ยนนะครับผมถ้า มันเป็นที่หัวเทียนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับผมก็สันนิษฐานไปเรื่อยนะครับผม สันนิษฐานไปจากอาการนะครับมันก็น่าจะเกี่ยวกับ ระบบไฟเนี่ยแหละครับมันสตาร์ทไม่ติดหรือว่าไม่งั้นก็คงจะเป็นระบบจ่ายเชื้อเพลิงแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนนะครับว่า ทำตรงนี้แล้วมันจะหายหรือเปล่านะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็ขัดหัวเทียนนะครับ สะอาดขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองใส่คืนกลับไปแล้วก็จะลองสตาร์ทดูนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราสวมแล้วก็ขันเข้าไปได้สักเกียร์สองเกียร์แล้วก็ใช้นะครับบล็อกนะครับ หมุนจะได้ง่ายนะครับผม พอขันเข้าไปเกือบสุดแล้วครับผมก็จะใช้ไขควงนะครับ ตึงนะครับผม เอาแค่ตึงๆมือนะครับ แล้วเราก็เสียบปลั๊กหัวเทียนเข้าไปคืนที่เดิมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองสตาร์ทให้ดูนะครับดูพร้อมกันนะครับ โอเคนะครับผมว่าน่าจะเป็นที่หัวเทียนเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมไปซื้อหัวเทียนมาเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับผม เพราะดูขัดแล้วมันก็เริ่มติดแล้วครับเดี๋ยวลองดูหัวเทียนใหม่นะครับว่าจะติดไหมนะครับมาแล้วครับอะไหล่ตัวใหม่นะครับผมหัวเทียนใหม่นะครับก็ยี่ห้อเดิม กับที่ติดมากับรถเลยนะครับ เอ็น จี เค นะครับผม ราคา เก้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามชมพร้อมกันครับผม นี่ครับของใหม่ ของเก่า เหมือนเดิมครับก็ใส่เข้าไปสักเกียร์สองเกียร์แล้วก็ใช้ บล็อกนะครับ โอเคนะครับพอเราได้ก็ พอตึงมือแล้วเราก็ใช้ไขควงนะครับ ขันเข้าไป ให้มันตึงๆหน่อยนะครับโอเคครับประมาณนี้ เราก็เสียบปลั๊กหัวเทียนเข้าไปครับผม จากนั้นนะเราจะมาทดลองกันนะครับผมหัวเทียนใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับนะครับตอนนี้ผมใส่แล้วนะผมจะกดสตาร์ทนะครับผม ชึกเดียวนะครับ ติดแล้วนะครับ จึกเดียวติดเลยนะครับผมหัวเทียนใหม่นะครับผม ปิดนะครับก็นี่หัวเทียนใหม่นะครับเราลองอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม อ่า ครับผมก็เรียบร้อยไปนะครับกับการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะครับอาการที่ว่าสตาร์ทติดยากหรือจนแบบสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับผมการซ่อมครั้งนี้ผมก็ใช้งบประมาณไปเก้าสิบบาทนะครับก็ซื้อหัวเทียนนะครับราคาอะไหล่ก็น่าจะแล้วแต่ร้านแล้วก็แต่แล้วแต่รุ่นนะครับผมซึ่งปกตินะครับหัวเทียนนะครับตามคู่มือรถเขาก็จะมีบอกนะครับว่าถึงเวลาเปลี่ยนกี่ระยะเวลากี่กิโลหรือกี่ปีนะครับผมแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยครับใช้จนพังนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับและเครื่องมือที่ใช้วันนี้ก็มีแค่บล็อกกับไขควงนะครับซึ่งมันจะมีอยู่ในรถอยู่แล้วทุกคันอยู่แล้วนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมก็ไม่ได้เป็นช่างยนต์หรือว่าช่างอะไรโดยตรงนะครับผมก็เพียงแค่คิดแล้วก็วิเคราะห์นะครับแล้วก็หาข้อมูลนะครับว่าจะอาการแบบนี้นะครับมันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อนๆดูด้วยนะครับส่วนใครที่มีคำแนะนำหรือคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพร้อมกับรูปกระดิ่งด้านล่างนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ